ครับลงเลยครับ ลำดับต่อไปนี้เป็นการแข่งขัน รักบี้ฟุตบอลประเภทเจ็ดคนทีมหญิง รอบรองชนะเลิศ ในการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ ห้าสิบ ธรรมศาสตร์เกม เป็นการพบกันระหว่างทีมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์พบกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
รายนามผู้ตัดสิน เดชดนัยวงศ์ยืน ผู้ช่วยผู้ตัดสิน มนัสพงษ์ศาสนศาสตร์ และณัฐพงษ์หวังเจริญทรัพย์ ผู้ช่วยผู้ตัดสินในเขตประตู อมรสุขังพงศ์ และดลยากรผุดน้อย ผู้ตัดสินสำรอง จริยาชุมพล
ครับก็ใช้สองครึ่งครับครึ่งละเจ็ดพักระหว่างครึ่งไม่เกินสองนาทีครับ เด่นในวงยืนผู้ตัดสิน เช็คความพร้อมเริ่มแล้วครับเจ็ดนาทีของครึ่งแรกรอบรองชนะเลิศ เจ็ดคนหญิงครับ
ครับเอาละครับจุฬาได้ kick off ครับในครึ่งเวลาแรกครับเข้ามือธรรมศาสตร์ครับหมายเลขหกรับบอลได้รับบอลได้จ่ายให้สี่ครับขึ้นสั้นๆหมายเลขสิบหก สิบห้า forward pass ครับอาจารย์ เดชดนัยครับเห็นลูกนี้อยู่ตรงนั้นพอดีครับอ๋อ forward pass เป็น scrum ของจุฬาลงกรณ์ คู่นี้ครับ จุฬาลงกรณ์อยู่ในชุดสีชมพูครับส่วนเจ้าภาพธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์อยู่ในชุดสีเหลือง เห็นชัดๆครับ เอาครับมีกองเชียร์บอกว่าธรรมศาสตร์เสื้อใหม่ครับแหมโฆษณาทำไม เพิ่งได้มาหวานยิงขยี้เขาอีกเอา เอาครับบอลออกครับธรรมศาสตร์ครับ turnover ได้ โอ้โหครับตอนนี้หมายเลขหกลำเลียงบอลขึ้นมาจ่ายให้ริมเส้นหมายเลขห้าตีโค้งยึดหนึ่งที hand off จับจับล้มลงยื่นเอาแล้วครับ set ruck อย่างนี้ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับออกน้ำเงินเอา กาฉอกครับลูกนี้ มีคนเจ็บครับรอสักครู่ ต้องชื่นชมครับทางเจ้าภาพนะครับได้เปิดศูนย์กายภาพนะครับบริเวณ main stadium นะครับทางด้านทิศใต้นะครับ นักกีฬาบาดเจ็บนะครับทุกมหาลัยเข้าไป บริการให้บริการได้นะครับ ทางเจ้าภาพนี่น่ารักจริงๆครับเนื่องจากทางมหาลัยธรรมศาสตร์นั้นมีคณะกายภาพด้วยนะครับผมอาจจะพูดผิดนะมันมีสาขากายนักกายภาพด้วยนะครับอาจจะอยู่คณะไหนผมไม่จำไม่ได้ สหเวชครับคณะสหเวชนะฮะ ขอบพระคุณครับ ทีมงานเข้มแข็งครับไปเยือนมาวันก่อนครับโอ้โหทีมงานเยอะจริงๆครับสามารถรองรับนักกีฬาที่บาดเจ็บได้อย่างเต็มที่มาดูเกมกันต่อครับสกรัมเป็นของจุฬาลงกรณ์เนื่องจากทางธรรมศาสตร์ทำลูกต้องออกแล้วบอลออกไปแล้วครับหมายเลขสี่สี่ข้ามไป inside หมายเลขห้าหมายเลขห้าจ่ายริมเส้นหมายเลขสิบหกตีโค้งตีโค้งวิ่งหนีโดนเกี่ยวโดนเกี่ยวล้มลงแล้วโอ้โห เหยียบเส้นจนได้ครับบอลออกครับ ผ่านเวลาไปสองนาทีครับโอ้โหครับเกมยังสูสีครับเหมือนจับทางกันได้ ทันกันครับ เอาธรรมศาสตร์ครับ อ้าวยกก่อนครับแถวทุ่มยกก่อนเสียฟรีคิกครับ เอาแล้วครับดีมากครับเสียลูกโทษฟรีคิกต้องวางบอลถูกต้องเลยครับ จุฬาลงกรณ์ครับได้ฟรีคิกจากการที่ธรรมศาสตร์ยก support คนขึ้นก่อนทุ่มลูกนั่นเอง เอาละสุลา ไปเองครับโอ้โหตัวนี้ตัวแม่เนื้ออ่อนครับตันเชียว เอาแล้ว โทษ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 มันเป็นภาษาลักบี้น้องเอ้ย ไม่ได้บูลลี่ เอาละครับบอลยังออกจุฬาลงกรณ์ บอลลูกโทษป่อไม่ปล่อยบอล เราเล่นเร็วครับธรรมศาสตร์ไม่สนใจครับเอาละครับหมายเลขสิบเอ็ดจ่ายครับปีกขวาตำแหน่งริมเส้นสิบห้า สิบห้า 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 สิบสามโอ้สิบสามอ้าวสิบห้าตอนนี้ครับ โอ้โห เจอไง วางได้ครับเป็นพรายครับหมายเลขสิบห้าครับ โย่ นี่ฮะ ขึ้นนำไปแล้วเจ้าภาพครับแล้วการเตะเปลี่ยน conversion เตะไปแล้วครับว่าไง ไม่เข้าครับทำให้ธรรมศาสตร์ขึ้นนำไปก่อนครับ เอาเลิกเอาใจครับห้าจุดต่อศูนย์ และจะมาทำการเตะ restart kick บริเวณกึ่งกลางสนามอีกครั้งหนึ่งครับ จะแตกต่างกับรักบี้สิบห้าคนครับที่ผู้เสียเสียคะแนนจะเป็นผู้เตะ restart แต่เจ็ดคนนั้นจะนำทีมที่ทำคะแนนได้มาเตะ restart เตะไปแล้วครับลอยโด่งสวยงามข้ามเส้นหรือไม่ เรียบร้อยครับเอาละผู้ตัดสินให้วัตเทครับตามนั้นเลยฮะ น่าเป็นการ knock forward นี่ฮะเอาแล้วตีโค้งแล้วสิบหก สิบหก hand off สิบหกเหยียบเส้น โอ้โหครับลูกนี้ครับ tackle ต้องจับสองฮะจะหยุดการเคลื่อนที่ ช่วยดูครับศีรษะอาจจะกระแทกพื้นได้ครับสักครู่ครับ อยู่เวลานะครับ จัดระเบียบนะครับจัด position นะครับในแถวทุ่มใหม่ โอ้โห เล่นต่อไปครับเล่นต่อผู้ตัดสินว่าหมายเลขหกหมายเลขหกจ่ายข้ามไปไซด์หมายเลขห้าหมายให้ระเบียบบอลให้หมายเลขสี่ตีโค้งอีกแล้วโตคืนแล้วตีโค้งแล้วหมายเลขสี่หมายเลขสี่โตตะกันโอ้โหยังไปได้ยังไปได้ยังไปได้ยังไง ทายครับทายแล้วครับโอ้ หมายเลขสี่ครับ อรวรรณยกม่วง อ่า นี่ฮะอรวรรณยกม่วงครับปีก ของธรรมศาสตร์นะฮะ เตะ คอร์ชันครับไม่เข้าลูกนี้ครับทำเพิ่มมาอีกห้าคะแนนเป็นสิบจุดต่อศูนย์ครับ โอ้ธรรมศาสตร์นี่เตรียมทีมมาดีจริงๆ ปีหน้านะครับเจ้าภาพอย่างเป็นทางการนะครับรอมอบธงอย่างเดียวฮะคือแม่โจ้ ดาวอะไรครั้งที่ห้าสิบเอ็ดนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะแข่งธันวาหรือมกรานะครับตอนนี้ Restart kick ครับลอยเส้นหนึ่งเข้ามือแล้วสิบหกแล้ว hand off หนึ่งที อ่ามีท้าทายดีครับโอ้โห นี่คือ passion ครับ passion ของนักกีฬาครับมันอินครับมันอินในเกมมันอินมันอินครับเอาละเล่นต่อไปครับเกมบุกของจุฬาเอาละขึ้นสั้นๆยังอัพโหลดให้เพื่อนจ่ายเอาไว้ยัง ผู้ตัดสินให้แอปเชดอยู่ครับเนื่องจากจุดด้านธรรมศาสตร์ทำ knock on ยังไง แม่ ยังไปไม่ได้ครับปิดการโอ้โหลูกนี้เอวครับดูเอวดูจังหวะเอวครับ อ้าว สัญญาณมือปัดบอลนั่นเองครับเจนาปัดบอลหน้าครับมือเดียวอย่างนี้ต่อหน้าต่อตาอาจารย์เดชนาไดฮะเก้าอี้พร้อม จับต่อเมื่อนะครับจะนกหวีดลั่นนั่นเอง ดูเวลาก่อนครับมีคนบาดเจ็บ เดียวยังไงก็เหลืองฮะ กินน้ำกินน้ำครับ มาผู้สินเป่านกหวีดแล้วครับเริ่มเกมเป็นสกรัมครับลูกนี้ เอาบอลออกครับจุฬาจ่ายให้อินไซด์อินไซด์ทำไมจ่ายข้ามไปที่ปีกเอาแล้วบ้างสิบหกจะวิ่งได้ไหมนี่ใช้เต็บยึก offload คืนเพื่อนได้ไม่ได้ครับยังครอบครองบอลอยู่ offload แล้ว offload แล้ว offload ไปแล้วครับไปแล้วนี่แนวสปีดทีหมายเลขสิบเอ็ดจ้องจ้องไม่เอาแล้วหลุดไปหลุดไปหลุดแล้ว เอาแล้วครับ มันจริงๆ ครับมอง เข้าครับโอเอาแล้วครับหายใจแล้วต้นคอครับจุฬาลงกรณ์ตีไข่แตกครับ ได้นายเพิ่มมาเจ็ดครับแล้วหมดเวลาในครึ่งแรกครับ ธรรมศาสตร์ครับเจ้าภาพขึ้นนำจุฬา เอาแล้วไหนครึ่งเวลาหลังครับ kick off ออกไปแล้วครับข้ามเส้นสิบเมตรครับแบบนี่ครับเข้ามือง่ายๆจุฬา offload คืนให้เพื่อนแม่ลูกนี้กระชอก ครับ เอา hand off ครับหมายเลขสิบหกโอ้โห เป็นแถวทุ่มครับแม่ลูกนี้ครับเสียดายครับโชคไม่ดี เอาทุ่มครับหมายเลขสิบเอ็ดของธรรมศาสตร์จะเป็นผู้ยุบทุ่มลูกครับ หมายเลขสิบเอ็ดครับสุริวิภานิยมไทย อ้าวเล่นเร็วครับนี่ สิบเอ็ดเข้าครองบอลอยู่เซตใหม่เอาแล้วผู้ตัดสินให้เล่นแล้วครับ แจ็คเกิลได้ยังเป็นผลนะอย่างนี้คนแรกเข้าถูกต้องครับ ผมก็ต้องเซตรักใหม่ นั่นแหละฮะโดนจนได้ไม่ม้วนตัวออกครับขีดขวางการยื่นบอล ไม่เอาครับ เสียลูกโทษแล้วตอนนี้ธรรมศาสตร์แล้วใบเหลืองก็เข้าไปแล้วครับ ตอนนี้ธรรมศาสตร์มีผู้เล่นครบเจ็ดคนแล้ว มีผู้เล่นบาดเจ็บครับรอสักครู่ บ่อยหรือท่านเมดิกด้วย เป็นสกรรมครับลูกนี้ลูกโทษของสกรรมครับจุฬาลงกรณ์ เซตใหม่ครับ ผู้ตัดสินเน้นย้ำเรื่องการ binding ครับของพ็อปทั้งสองข้าง ใส่บอลเข้าไปแล้วจุฬาลงกรณ์นะแม่ลูกนี้โดนกรอบกลัวเล็กน้อยบอลยังจ่ายย้อนลงไปจุฬาลงกรณ์ได้บอลอยู่หมายเลขห้าเหวี่ยงได้ไหมไม่ได้โดนจับบอลแล้วโดนล็อกแล้ว โอ้โหดูครับจังหวะเขาต้อนรักอืมอ่าผู้ตัดสินไม่ว่าว่าไง น่าจะ knock on นั่นเองครับแหมลูกนี้ knock on สองครั้งครับ ถือว่าเป็นการเล่นที่สวยทั้งคู่ครับการ counter ruck นะครับ การแย่งชิงในบริเวณจุด breakdown ครับหรือการทำ ruck เกือบเหมือนกันนะ เสียจังหวะในการเก็บบอลเท่านั้นเอง สกรัม ธรรมศาสตร์เป็นผู้ใส่บอลครับหมายเลขแปด บันดาวมีบำรุง แอเวนเชดแล้วผู้สินได้แล้วจ่ายหมายเลขหกหมายหก โดนยังอยู่ครับหมายเลขหกโดนจับล้มลงครับ ไม่ม้วนตัวออกครับช้าครับลูกนี้ยังเล่นเร็วครับธรรมศาสตร์หมายเลขสิบเอ็ดพระเดชเข้าไป วางทรายครับหมายเลขสิบเอ็ดครับ สิริวิภานิยมไทย โอ้โหแกร่งทั่วแผ่นจริงๆครับธรรมศาสตร์ เข้าครับ conversion ครับธรรมศาสตร์ขึ้นนำไปครับ อีกเจ็ดคะแนนครับเป็นสิบเจ็ดจุดต่อเจ็ดครับโอ้โห เรานึกว่า medic ของจุฬาเป็นอาจารย์ตุ๋ยไม่ใช่นะ เอาครับ restart kick ธรรมศาสตร์ครับแต่เตะคืนกับจุฬาลงกรณ์ครับนะครับจุด ลอยโด่งข้ามไป เอ้า แพ้การ tackle นั่นเอง ได้เป็น scrum ครับของด้านจุฬาลงกรณ์ครับ knock on ลูกนี้ ผู้ตัดสินกำลังเซตครับ บอลออกมาแล้วจุฬาลงกรณ์จ่ายเร็วให้ครับ ออฟไซด์กองหลังครับลูกโทษนะครับลูกนี้ถอยไปถึงห้าเมตรเล่นก่อนเราเล่นเร็วแล้ว มาแล้วครับลำเลียงบอลมา อีกโค้งไหม สิบหกโดนจับแล้วครับหลัวเร็วเจอกันเอง อย่างเซตบอลเซตเป็นรัก โอ้โหออฟโหลดตรงนี้ครับ เอาแล้วเป็นไง โอ้โห ลำเลียงบอลอยู่สิบหกจ่าย ตอนนี้บอลอยู่บริเวณกลางสนามครับ ไม่ม้วนตัวออกแล้วไม่ปล่อยบอลนั่นเอง ไม่ปล่อยผู้ถือบอล เอาละซิสเซอร์กลับมาหมายเลขห้าสุรายึดหนึ่งที ออฟโหลดให้มัน เซตลักมา สุราได้ครอบครองบอลครับเซตลักมา กระจายเพื่อนหมายเลขสิบหก สิบหกอยากหักเข้าไป ยังไปไหนไม่ได้เอาแล้วโดนล็อกบอลแล้วโดนล็อกบอลแล้ว ผู้สินขานโมไปแล้วครับ turnover ไปแล้วครับ เอาละธรรมศาสตร์ turnover ไป หมายเลขสอง หมายเลขห้า หมายเลขจ่ายปีแล้วนี่เลขแปดหมายเลขแปดธรรมศาสตร์ จ่ายขึ้นมาสองโอ้โห ผลวางทายครับหมายเลขสองครับของธรรมศาสตร์ครับลัสมาผู้งาม โอ้โหเพิ่งเปลี่ยนตัวไปเมื่อสักครู่ physio ครับมีลืมกันระวังนะครับมีกรรไกรอยู่ในสนามนะครับ physio physio เก็บของของท่านด้วย เตะเข้าครับหมดเวลาการแข่งขันครับ คู่ระหว่างธรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์ครับ ธรรมศาสตร์ชนะไปด้วยสกอร์ ยี่สิบสี่จุดต่อเจ็ดครับขอเสียงปรบมือกับเกมมันๆทั้งสองทีมด้วย ธรรมศาสตร์เข้าสู่ในตอนส่วนจุฬานั้นได้เหรียญทองแดง